จุดจบผู้เสพผู้ค้ายาเสพติด ยาเสพติดมหันตภัยร้าย ผู้เสพตายผู้ขายติดคุกและนี่คือจุดจบของนักค้ายาเสพติด ประหารชีวิต
ไม่ไป ไม่เอา ไม่ไป ไม่เอา ปล่อยกู
ขณะเดียวกันในวันนี้เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่เรือนจำกลางบางขวางจังหวัดนนทบุรีได้มีการประหารชีวิตนายสุชาติท้าวคำหลงอายุ ห้าสิบ ปีชาวจังหวัดเพชรบูรณ์นักโทษเด็ดขาดชายคดีครอบครองยาบ้า สี่หมื่นห้าพัน เม็ดถูกจับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จากการล่อซื้อของตำรวจสถานีตำรวจนครบาลทุ่งสองห้องเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครโดยศาลฎีกาพิพากษายืนให้ประหารชีวิตตามศาลชั้นต้นและอุทธรณ์และก่อนหน้านี้เรือนจำกลางบางขวางก็ได้ประหารชีวิตนักโทษเด็ดขาดคดียาเสพติดไปแล้ว หก คนในรอบปีนี้นะครับและ
สิบแปด เมษายน วันนี้ที่เรือนจำบางขวางมีนักโทษประหาร ห้า คนรอเวลาตั้งแต่เช้า ในจำนวนนี้ สี่ คนเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด และอีกหนึ่งคนคดีจ้างวานฆ่าผู้อื่น นักโทษชายลียวนกวง นักโทษชายบุญเกิดจิตปราณี และนักโทษชายชูชินก้วย ถูกจับกุมคดีความผิดฐานมีเฮโรอีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ศาลชั้นต้นพิพากษาตัดสินประหารชีวิต และแม้ว่าจะต่อสู้คดีทั้งในศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถรอดพ้นความผิดไปได้ นักโทษชายวิเชียรแสนมหายักษ์ชาวจังหวัดสุโขทัย มีความผิดฐานนำยาบ้าเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อจำหน่าย โดยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอแม่สาย และเจ้าหน้าที่ปปส.จับกลุ่มได้ที่บริเวณใกล้กับสะพานพรมแดนไทยอำเภอแม่สาย เจ้าหน้าที่พบยาบ้าจำนวน ห้าหมื่น เม็ด แม้เบื้องต้นจะให้การปฏิเสธและสู้คดีมาแล้วถึงสามศาลด้วยกัน แต่วันนี้นักโทษชายวิเชียรคงต้องก้มหน้ารับกรรมเข้าสู่แดนประหาร ทันทีที่ได้ยินเสียงไขกุญแจประตูแดนหนึ่งดังขึ้น สัญชาตญาณของนักโทษทั้งหมดกว่า สองร้อย ชีวิตในห้องขัง รู้ทันทีว่าถึงเวลาของทั้งห้าคนแล้ว ผู้คุมรับตัวนักโทษชายทั้งห้าคนออกมาจากแดนหนึ่งเพื่อให้ทำสิ่งสุดท้ายก่อนประหาร เขียนจดหมาย เขียนพินัยกรรม และพิมพ์ลายนิ้วมือ รับฟังการอ่านฎีกา รับประทานอาหารมื้อสุดท้าย และฟังธรรม
กรรมมุนาวัตเตโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมย่อมจำแนกสัตว์โลกให้เป็นไป บัดนี้ได้ถึงวาระที่เธอจะต้องชดใช้กรรมนั้นแล้วก็ขอ
ทุกคนเมื่อเข้าสู่แดนประหาร เจ้าหน้าที่จะนำผ้าขาวมาผูกตา ก่อนจะนำร่างไปตรึงกับหลักประหาร ให้ระดับหัวใจตรงกับจุดดำบนม่าน และมีกระสอบกั้นด้านหลังอีกชั้นหนึ่ง เมื่อเสร็จสิ้นการประหารศพทั้งหมดจะถูกนำไปเก็บไว้ในห้องที่มีม่านกั้นซึ่งอยู่ด้านหลังตามกฎของกรมราชทัณฑ์ศพจะต้องอยู่ที่นี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนที่ญาติจะรับศพไปได้
ใจ ใจทำใจดีๆนะ ใจนะ
หลังสิ้นเสียงปืนบรรยากาศบริเวณแดนประหารแห่งนี้น่าสลดใจเป็นอย่างยิ่งแต่นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นผู้กระทำความผิดต้องได้รับโทษและนี่คือตัวอย่างของบทลงโทษสำหรับผู้ที่ร่วมขบวนการค้ายาเสพติด เพราะหากยังไม่เลิกและหันหลังให้กับพฤติกรรมผิดกฎหมายเหล่านี้ ชีวิตอันใกล้ที่รออยู่เบื้องหน้าก็คือหลักประหารดินแดนแห่งความตายเช่นเดียวกันกับนักโทษชายทั้งหมดที่อำลาโลกไปแล้ว
สวัสดีครับ นักโทษ ห้าสิบสาม รายนะครับที่เป็นนักโทษขั้นเด็ดขาด สี่ รายแรกถูกประหารชีวิตด้วยวิธีฉีดยาพิษแทนการยิงเป้าไปแล้วนะครับ โดย สาม คนแรกมาจากคดียาเสพติด อีกหนึ่งคนมาจากคดีฆ่าผู้อื่น
นายบุญลือนาคประสิทธิ์นายพันพงศ์สินทุสังนายวิบูลย์ปานาสุทะที่มีความผิดข้อหาร่วมกันผลิตและจำหน่ายยาเสพติดจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย เม็ดและนายพนมทองช่างเหล็กที่มีความผิดข้อหายิงนายแสงชัยทองเชื้อเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ตำบลวิชัยใต้อำเภอสวีจังหวัดชุมพรเป็นนักโทษเด็ดขาดถูกเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางบางขวางนำตัวออกจากแดนหนึ่งไปแดนประหารโดยใช้วิธีฉีดยาแทนการยิงเป้า
เขียนพินัยกรรม รับประทานอาหารคาวหวานและฟังพระธรรมเทศนาจากพระวัดบางแพรกใต้เป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางบางขวางควบคุมตัวออกจากแดนหนึ่งเพื่อนำไปประหารชีวิต ซึ่งถือว่าเป็นนักโทษชุดแรกที่ถูกประหารด้วยการฉีดยา หลังจากกระทรวงมหาดไทยเปลี่ยนวิธีการประหารจากการยิงเป้าเป็นการฉีดยา เนื่องจากการยิงเป้าเป็นการลงโทษที่ทารุณโหดร้าย นอกจากนี้การฉีดยายังช่วยประหยัดงบประมาณ เพราะเสียค่าใช้จ่ายเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาทต่อนักโทษหนึ่งคน โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา สำหรับขั้นตอนการประหารชีวิตด้วยการฉีดสารพิษมี สาม ขั้นตอน ขั้นตอนแรกคือการฉีดสารโซเดียมเพนโททัลจำนวน ห้า เข็ม ซึ่งจะทำให้นักโทษหมดสติ ขั้นที่สองจะฉีดสารเพนคูโรเนียมโบรไมด์จำนวน ยี่สิบห้า เข็ม ทำให้กล้ามเนื้อคลายตัวและระบบการหายใจหยุดทำงาน แต่ยังไม่เสียชีวิต ส่วนขั้นตอนที่สามจะฉีดสารโพแทสเซียมคลอไรด์จำนวน สาม เข็ม ทำให้หัวใจหยุดเต้น โดยจะใช้สัญญาณไฟสีเขียว สีเหลืองและสีแดง เป็นสัญญาณของการฉีดยาทั้งสามขั้นตอน ขั้นตอนการฉีดสารพิษจะมีเจ้าหน้าที่สามคนเป็นผู้ลงมือกดปุ่มแต่จะมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่เป็นผู้ปล่อยสารพิษเข้าสู่ร่างกายนักโทษ โดยเจ้าหน้าที่ทั้งสามคนจะไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่คนใดเป็นผู้ปลิดชีวิตนักโทษ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันประเทศไทยมีวิธีการประหารชีวิตนักโทษสามแบบแบบแรกในสมัยโบราณใช้วิธีประหารด้วยดาบจนกระทั่งถึงปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด กรมราชทัณฑ์ได้เปลี่ยนจากการประหารด้วยดาบมาเป็นการประหารด้วยการยิงเป้า ที่ผ่านมามีนักโทษถูกประหารด้วยการยิงเป้าทั้งหมด สามร้อยสิบเก้า คนเป็นชาย สามร้อยสิบหก คนและหญิง สาม คนโดยรายสุดท้ายคือนายสุดใจหรือน้อยชนะนักโทษคดีฆ่าคนตายและพระราชบัญญัติอาวุธปืนถูกประหารเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยมีนายชวเรศจารุบุญเป็นเพชฌฆาตคนสุดท้าย